นี่ครับคุณพ่อมีศักดิ์ครับ หญ้าก็วางไว้ตรงนี้ครับคุณพ่อ คุณตากำลังทานอาหารเสริมใช่ครับผม อาหารเสริมของคุณตานี่แหละครับผม ว่าคุณตาก็ฟันร่วงครับ ฟันร่วง <laughs> ฟันร่วงแล้วก็ทานอาหารเสริม แล้วก็กับหญ้าอ่อนครับผม นี่คืออาหารเสริมของคุณตาครับผม
ข้างไปอาลาวเนาะ เอ้ หมอนบาลอย เธอแบบนี้นะ คืออาลาว แต่ตะกี้นะป่ามองอาลาวเนาะครับ มอง 150 ออนมองบาลอย บาลอยกล้องติด ไอ้
อ่ะ คุณตาสู้ๆ อ่ะ จะหมดแล้ว โอ้โห ชอบของอาหารเสริมของคุณตาครับผม
คือแบบว่า ดีๆ แต่นั่นคือลาวอะ ลาวต่อยบุญนะ ดูกิติก็คือละ ดูการดู ลาว ลาวลูบาโลครับ แต่ไป 150 ไอ้ลืมเลย
ขอบคุณคุณพ่อ ขอบ ดีนะครับผม เพิ่มเติมให้ตาคุณหลวงได้นะครับ ขอบคุณคุณพ่อมีศักดิ์นะครับ ที่เมตตาหญ้าให้คุณหลวงนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณคุณพ่อมีศักดิ์มากๆ นะครับ ไอ้กรอเตือนตตีนี่ อันนี้คำเตือนมาเดี๋ยวนี้กูอ่าน
ลงไปเลย
ตกลงบ่ โอเค
เพื่อให้ไปในไปเลย ไปตีไปโตเลย ไปไม่ดีเลย
สวัสดีนะครับผม เติมให้คุณตาคุณหลวงได้อีกได้นะครับ
คือมันตดรูปเลย
เติมให้อ่ะต่อไป ย่าจ้ะย่าอ่ะ เอาด้วยย่าคุณตา ขอบคุณนะครับคุณพ่อมีศักดิ์ครับผม
ใน
นี่ของโปรดของโปรด สวัสดีนะครับผม
ไว้นะ ไอ้กูตั้งโจทย์นำมันจุดจะเป็นนะ หลายใจดี อยากเลย ไอ้โจทย์ใจดีได้ไอ้โจทย์ทำอะไรอยู่เนาะ
เอาด้วยหญ้าอ่อนๆครับ
อยากบาไปร้องสักแล้ว รู้ อยากที่เราเล่นกับบน แต่มีเรา
สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับ ตาขุนหลวงนะครับผม
วัดอมะเลย ครับครับแต่ส่วนจุดปุ่นสองจุด คือที่เพียงมาเนี่ยที่กันอะไรเนี่ย คือที่ว่าที่น่ะ เธอตากาแฟใน จอยแก้วแล้ว
หลวงจ้าคุณหลวงครับผม
ไม่พอ
แตงโมกับมันแก้วครับคุณพ่อ ดีนะครับผม มาดื้อมาดื้อ ฟังเสียงกาเหรอ ฮะ ฟังเสียงกาเลยตาคุณหลวง เพิ่มเติมได้นะครับผมหญ้าครับหญ้า6 มัด 100ครับผม เพิ่มเติมหญ้าอีกก็ได้นะครับคุณพ่อ สวัสดีนะครับผม ไปโซนบุพาไหมครับ ตาตี ได้ไปทางบ้านคุณไหม
ไป
ไปครับคุณพ่อ ได้ไปไหม เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย <laughs> เอางานเร็ว ไปครับคุณพ่อ แต่ว่าตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ปู่ขุนหลวงก่อนครับผม <laughs> ไปครับผม <laughs> สวัสดีครับผม เพิ่มเติมได้นะครับผม สวัสดีนะครับผม เพิ่มเติมได้นะครับ